เราจะคอยแซะข้างๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับ Surada. channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy เรามีแค่ไข่สองใบนะคะ แล้วก็เนยนิดหน่อย พาสลีย์ ผักต้องโอ แล้วก็โหระพานะคะ พาสลีย์ แล้วก็หมูที่เราลวกมาแล้วนะคะ แล้วก็ชีสแบบแผ่นเค็ม เนยเค็มนะคะ แล้วก็พริกไทย วันนี้ดาด้าจะสามารถทำไข่เนยชีส ออกมาได้น่าทานมากแค่ไหนนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ มาชมกันนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะแซ่บหรือว่าไม่แซ่บนะคะพริกไทย pepper salt เกลือนิดหน่อยนะคะ ก็ตีค่ะ ตั้งใจทำสุดๆเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ตั้งใจสุดๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ดาด้าจะใช้สองอย่างเลยนะคะ พาสลีย์ด้วย แล้วก็โหระพาด้วย อ้าว มันก็พาสลีย์ทั้งสองอย่าง โหระพาแล้วก็ผักตั้งโอด้วยนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ กลิ่นมันจะฉุน เพราะว่าวันนี้ดาด้าทำถาดเล็กนิดเดียว ดูดีไหมคะก็จะเทลงไป ส่วนชีสเดี๋ยวเราจะหั่นโรยข้างหน้านะคะ เติม พริกไทยอีกนิดนึง โอเคค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวดาด้าจะใช้ไฟกลางนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าบ้านดาด้าไม่มีเตาอบนะคะจะใช้เตาแก๊สเอานะคะทุกคนแล้วก็ใช้ฝาหม้อมา ปิดไว้นะคะนี่ ค่ะ แล้วก็รอดูนะคะว่า มันจะออกมาสวยไหม เราจะคอยแซะข้างๆนะคะทุกคน ค่ะ มันจะเป็นพิซซ่านะคะ อืม ก็ดูข้างๆนะคะได้ไหมโอเค โอ้จะไหม้แล้ว <laughs> โอเคค่ะ ติดแล้ว นี่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับด้านกันเลยนะคะ กลับด้านเราต้องมีอุปกรณ์นะคะมี แป๊บหนึ่งด้านนี้มันติด นี่นะคะตัวช่วย นี่ นี่ อ๊บ ว้า เดี๋ยวนะคะ แต่เราจะทาเนยอีกนะคะด้านนี้ ลงไปเลย อืม หอมกลิ่นเนย ปิดไว้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น ชีสน่าสงสารมากเหลือนิดเดียวทุกคน เหลือนิดเดียว อย่าให้ไหม้นะคะ ถ้าใครมีเตาแบบเตาไฟฟ้าเนาะก็จะควบคุมความร้อนได้ดีนะคะ อันนี้ก็ เตาแก๊ส ทำแบบบ้านๆเลยนะคะ โอ้ perfect สวยมากทุกคน ว้าว นะครับ เมื่อกี้ใส่ชีส กล้องไม่ทำงานนะคะทุกคนเนี่ย นะคะ ชีสของเราก็น่าสงสารมากเลยมีนิดเดียว <laughs> ก็พอเหมาะพอเจาะกับ พิซซ่าเล็กของเรานะคะทุกคนปิดไว้นิดนึง โอเคนะคะ คลิปนี้ดาดาก็ขอฝากไว้นะคะทุกคนขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามารับชมนะคะ พิซซ่าไข่เจียวนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า See you next video. Thank you for watching. Have a nice day. Bye bye.